นี่แสงกำลังสวยเลยตอนนี้ห้าโมงสี่สิบอ่ะ พระอาทิตย์กำลังมาเขาจะมีการปล่อยโคมอ่ะประมาณตอนทุ่มหนึ่งนะครับ นี่ก็จะมีโซนขายของนี่ไงโซนนี้ก็จะเป็นโซนข้างด้านนอกโอ้ลมเย็นอยู่นะ ห้าโมงห้าโมงสี่สิบลมเย็นอยู่นะ ขายแบบนาฬิกา ขายเรา โอ้สวยมาก แสงตรงนู้นน่ะเห็นรถไฟฟ้าไหมทุกคนตรงนู้นรถไฟฟ้าสีชมพู ขากลับก็อาจก็อาจจะกลับรถไฟฟ้าแหละ <laughs> ตอนมามารถตู้ โอ้ โอ้ของกิน ในโซนนั้นนี่เขาของกินเยอะนะ มียำมีอะไรเงี้ย ว้าว แสงสวยมากเลย เฮ้ยนี่ต้องไปนั่งไปนั่งได้แล้วเนี่ยไปนั่งไปดูพระอาทิตย์ตกดิน แต่ว่าคิวเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ชิงช้าสวรรค์นะไปนั่งเล่นสักสองสาม <laughs> สรุปก็คือสรุปก็คือไปนั่งประมาณยี่สิบรอบเขาไม่ให้ลง ถุงเท้าถุงเท้าไปดูถุงเท้ากันไหม ไปดูถุงเท้าถุงเท้า นี่ ละสิบบาท โอ้ โอ้ร้านรองเท้า เสื้อผ้าขายของคือด้านในอ่ะเขาจะเป็นโซนของกินนะครับแล้วก็โซนด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นแบบขายของทั่วไป โอ้ยคนไม่เยอะเท่าไหร่นะเนี่ยไปนั่งชิงช้าสวรรค์กัน <laughs> ขึ้นไปปุ๊บสวยเลยโอ้ยรถไฟฟ้าเข้ามาพอดีเลย เราจะอยู่ประมาณทุ่มหนึ่งแหละเพราะว่า เขามีแบบปล่อยอันนี้ทุ่มหนึ่ง สวยจัง มุมเนี้ย รถไฟเข้าแล้วนั่น มีโซนของเล่นตรงนี้ด้วย ตึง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 โอ้โห เล่นคนเดียวไปเลยอันเนี้ย <laughs> เอาพี่เขาเล่นกับลูกกันนะ อันนี้ตอนนั้นมาเล่นก็ เหนื่อยมาก แต่ว่าตอนนี้คือเรากินอิ่มเลยอะ ไม่กล้าเล่นหรอก กลัวข้างหลังจะเปื้อน <laughs> อ้วก กลัวคนข้างหลังจะเปื้อน นี่เล่นได้แล้วก็เล่นได้เลยรุ่นวัยนี้มาเล่นนี้เนี่ย รุ่น โอ้โห โอ้โห มันก็ไม่ได้ ถ้าจะแรงขนาดนี้มันก็ไม่ได้
รอล้อใหม่เลย สวัสดีครับแบบนี้ด้วยนะครับสวัสดีแล้วกันฮะ ไม่ทันรอบนี้ครับซื้อว่าคอยรอบใหม่ครับได้ ยังไงสีเทายังไงยังไง
โอ้คุณน้องผมทองกลัวคนอื่นเขาจำได้เนาะ ที่หลบใครอยู่เนี่ยเอ้ย
ตอนนี้เราพาเดินมาดูด้านนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนเด็กเนาะ ก็จะเป็นบ้านลม บ้านลม บ้านลม ชิงช้า เออ เป็นม้าหมุน เป็นรถไฟอะไรเงี้ยนะ อันนี้เป็นโซนเด็กเล่น ห้าสิบบาท ถ้าโซนเด็กห้าสิบบาทนะครับ แต่ว่าชิงช้าแปดสิบเนาะ เต็มเลย อ่ะ อ่ะ เราไป หมดพลัง <laughs> หมดพลังในการนั่งเฉยๆ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาของกินต่อ กินอะไรดี อุ้ยนี่ มีแบบว่า โคกอุ่นด้วย ไปทางนี้ โอ้ นี่เห็นไหม เครื่องเล่นเขาเยอะแยะ ทุกคน มาเล่นได้เลย ปิดเที่ยงคืนนะครับ ส่วนนี้เป็นแบบ ของเล่น ข้าวโพดคลุกเนย โอ้สายไหมเป็นถุง สายไหมแบบนี้สวย อ๋อเขาทำสดๆเลย เออ อ๋อเขามาดูด้านหลัง อ๋อเขามาดูด้านนี้ก็ได้ นี่มีตักปลาด้วย ตักปลาสวยงาม ไปเดี๋ยวเราเดิน คือที่แรกว่าจะอยู่แบบจนดึกอะ ก็คือ ทำนู่นทำนี่ทำนั่น ก็ยัง ไม่ดึก กับ <laughs> ไปหาของไปหาซื้อของกินแล้วก็กลับบ้านดีกว่าทุกคน เวียนหัว <laughs> อยากกินอะไร ที่มันแบบ สดชื่นสดชื่น เดี๋ยวเดินย้อนกลับนะครับ เนี่ยมันก็จะมีแบบว่าร้านขายของขายเสื้อผ้าขายอะไรเงี้ย จนถึงวันที่ห้าธันวาคมนะ เขาเปิดตั้งแต่บ่ายสาม บ่ายสามจนถึงประมาณเที่ยงคืน แต่ว่าแบบร้านค้าก็จะมาเปิดแบบเยอะๆหน่อยอ่ะจะประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะร้านค้าบางร้านเขาก็ตั้งกันตั้งแต่บ่ายสามแล้วนะ ถ้าใครแบบ มีเวลาว่างก็เนี่ยบ่ายสามเริ่มมาเดินได้เลย แต่ว่าถ้าจะแบบ ครบครันครบครันหน่อยก็ห้าโมงหกโมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับ มืดแล้ว เดี๋ยวมาซื้อน้ำก่อน ซื้อน้ำคุณป้า